ท่านประธานที่เคารพผมขจิตรชัยนิคม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ในเรื่อง การปฏิรูปประเทศ และก็ ยุทธศาสตร์ชาตินี่ ผมใคร่ ขอซักถาม โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศเนี่ยนะ โดยผมจะยึด รัฐธรรมนูญหมวดที่ 16 การปฏิรูปประเทศ แล้วก็มีสาระสำคัญ ในมาตรา 258 ส่วนท่านที่มาชี้แจง ท่านจะแบ่งคณะกรรมการของท่านออกเป็นอนุเป็นชุดๆเนี่ย ผมคิดว่าผมจะยึดการถามตามรัฐธรรมนูญนี้เป็นหลัก ถ้าอันใดเข้าประเด็นของท่านท่านก็ตอบนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ในการดำเนินการปฏิรูป ตามประกาศ ในรัฐธรรมนูญมาตรา 258 เอกสารของท่านเนี่ยที่รายงานมาสองเล่มเนี่ย นี่ยุทธศาสตร์ชาติเล่มแบบนี้ฮะสวยแล้วก็มีเนื้อหาเป็นเล่มแบบนี้ แล้วก็แผนปฏิรูปประเทศคือเล่มนี้ ผมอ่านหมดแล้ว ตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเนี่ยผมอ่านหมดแล้ว แล้วผมก็อยู่ในกรรมาธิการวิสามัญเรื่องการปฏิรูปประเทศ ผมขอสรุปสาระสำคัญ ถามท่านเพราะว่าผมอ่านทั้งสองเล่มนี้ มันไม่ตอบคำถามที่เป็นรูปธรรม ที่อยู่ในพื้นที่ ว่าได้รับการปรับปรุงได้รับการปฏิรูปในรอบ 2-3 ปีมาเนี่ยหรือปี 2562 เนี่ย มันมีหน่วยงานใดที่ทำ แล้วก็ประชาชนส่วนใดได้รับประโยชน์จากการปฏิรูปตามที่ท่านรายงาน ข้อที่หนึ่งครับท่านประธาน ในด้าน เขาเขียนไว้ในมาตรา 258 บอกว่าให้ดำเนินการปฏิรูปประเทศอย่างน้อย ในด้านต่างๆให้เกิดผล ดังต่อไปนี้ ในด้านการเมืองเนี่ย เขียนไว้ผมมีอยู่5ข้อผมเอาข้อเดียวผมถามข้อเดียว ข้อที่หนึ่ง บอกว่าให้ประชาชนมีความรู้เกี่ยวความถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ให้ประชาชนมีส่วนร่วม แสดงออกเคารพประชาชน ให้เคารพประชาชนในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศ ในระบอบประชาธิปไตย กรณีที่เกิดขึ้นทั่วทั้งแผ่นดิน คือการสกัดกั้นการแสดงออกของประชาชนที่เขาอยากมีส่วนร่วม มีร้อยๆกรณีในการที่ไม่ว่านิสิตนักศึกษาประชาชน ออกมาชุมนุมล้วนแต่ได้รับ การขัดขวางจากอำนาจรัฐทั้งสิ้น ท่านลองบอกมาสิว่า กรณีไหนมั่งที่ท่านส่งเสริมประชาชนให้มีส่วนร่วม ด้วยความบริสุทธิ์ใจเราได้จัดที่ให้ประชาชนด้วยความเคารพ บอกมา1 2 3กรณีก็ได้ในทางการเมือง ประเด็นที่สองด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านประธานครับ ด้านการบริหารราชการแผ่นดินท่านปฏิรูป5ข้อ ผมขอถามท่านในข้อวงเล็บที่3กับวงเล็บที่5ท่านบอกว่าท่านจะปรับปรุงระบบการพัฒนาโครงสร้าง การบริหารของราชการ ให้ประโยชน์กับประชาชน ท่านประธานครับ ท่านปรับปรุงบริหารปฏิรูปอย่างไร ในช่วงก่อนนี้ดีกว่านี้แต่ในช่วงนี้ เอาตัวอย่างแล้วกันที่อำเภอพิบูลรักษ์เขตเลือกตั้งผม ที่ดินไม่มี ย้ายไป อยู่ที่อำเภอหนองหาน ท่านปรับโครงสร้างยังไงฮะ อำเภอสร้างคอม ไม่สามารถไปทำเรื่องเอกสารที่ดินที่อำเภอได้เหมือนเดิมต้องไปทำที่อำเภอเพน ในเรื่องการปรับโครงสร้างราชการผมไม่เข้าใจ ปศุสัตว์หลายอำเภอยุบ การบริการของปศุสัตว์ในพื้นที่ด้อยลงมีเจ้าหน้าที่น้อยลง นี่คืออะไรปรับปรุงปฏิรูปยังไง เพราะว่าท่านบอกว่า ให้สามารถให้ประชาชนได้รับบริการดีขึ้น แต่สิ่งที่ปรากฏ มันไม่ดีขึ้น ท่านบอกว่า จะในวงเล็บ5เรื่องปรับปรุงบริหารราชการแผ่นดิน ท่านบอกว่า ท่านจะทำระบบจัดซื้อจัดจ้าง ให้ป้องกันการทุจริตทุกขั้นตอน ท่านประธานครับผมฝากไปยังคณะอนุไม่รู้ใครรับผิดชอบเรื่องนี้ ตอบผมที่ว่าดีขึ้นอย่างไร ขณะนี้ท่านมี e-bidding ผู้รับเหมาเขารู้หมดทั้งประเทศทั้งผู้รับเหมาขนาดใหญ่ระดับหมื่นล้าน กับผู้รับเหมาระดับหมู่บ้าน ผมได้ยินได้ฟังมาไม่รู้ว่าเท็จจริงยังไงแต่ว่าผมเชื่อ ถ้าท่านมีข้อมูลว่ามันเป็นไปไม่ได้ท่านบอกมา ท่านรู้ไหมกรมบัญชีกลางขณะนี้ไม่รู้จัดระบบจ้างใคร แต่ผู้รับเหมาสามารถซื้อข้อมูลได้ซื้อเป็นเปอร์เซ็นต์ งบ500,000 10% เท่าไหร่ซื้อได้ คนสุดท้ายเขาจะเสนอเท่าไหร่เขารู้หมด ในวงการผู้รับเหมาประเทศไทยรู้หมด ถามว่าท่านรู้ไหมท่านทำการปฏิรูปว่าเกิดสิ่งเหล่านี้มันป้องกันการทุจริตไม่ได้ ท่านอธิบายที่ป้องกันยังไง ต่อไปด้านกฎหมาย ด้านกฎหมาย ท่านบอกว่าปรับปรุงกฎหมายพัฒนาให้สอดคล้องกับระบบสากล รวมไปทั้งกระบวนการยุติธรรมด้วยก็ได้2 ล้าน ผมถาม2 ข้อ ท่านเขียน หมายมีทั้งหมดด้านละ4 ข้อ5 ข้อ ข้อที่2ด้านกระบวนการยุติธรรม ท่านบอกว่าท่านจะปรับปรุงระบบการสอบสวน ให้มีการตรวจสอบ ถ่วงดุลกัน ท่านพูดอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ท่านปฏิรูประบบการสอบสวนไปถึงไหนแล้ว1 ปีไปถึงไหนแล้ว สอบสวนให้อัยการตำรวจร่วมมือกันหรือยังยัง ประชาชนสามารถไปกล่าวโทษร้องทุกข์อยู่ทุกสถานีตำรวจ เกิดที่ไหนไปสถานีตำรวจที่ไหนแจ้งความร้องทุกข์ที่นั่นท่านทำหรือยัง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ก้าวหน้าท่านทำหรือยังก็ยังประชาชนยังไม่รับประโยชน์การปฏิรูปที่ทำได้ง่าย ไม่ต้องใช้งบประมาณมากแต่ท่านก็ยังไม่ทำ ท่านทำอะไรอยู่ ในเรื่องกระบวนการยุติธรรม ในเรื่องกระบวนการยุติธรรมท่านเขียนไว้ดีมาก ท่านบอกว่าจะปฏิรูปตำรวจ ท่านบอกว่าจะจัดค่าตอบแทนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เป็นพนักงานสอบสวนทำที่อย่างยุติธรรม ผมมีเพื่อนที่เป็นตำรวจเยอะแยะ บางทีเงินค่าไฟสถานีตำรวจที่จะมาทำเรื่องสำนวน นานๆเขายังต้องหามาเฉลี่ยออกแต่ละโรงพัก คนที่ส่งสำนวนตำรวจบางทีสอบสวนแล้วจะต้องส่งปปช. เขาต้องเสียค่ารถค่าน้ำมันไปเอง นี่ท่านใช้ยังไงใช้ตำรวจใช้พนักงานสอบสวน เมื่อไหร่ท่านจะปรับกระบวนการเหล่านี้ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับค่าตอบแทนไม่ต้องไปหา อย่างอื่นที่ประชาชนจะได้รับความเดือดร้อน ให้เขาได้รับความ ตอบแทนที่เหมาะสมเมื่อไหร่จะปฏิรูป พูดกัน2 ปีแล้ววันนี้ยังอยู่ที่เดิม กรรมการท่านไหนทำในที่นี้ตอบผมให้ชัดว่าเมื่อไหร่แล้วทำอะไรที่ไหนที่ปฏิรูปแล้ว ท่านประธานครับ กลับมาด้านการศึกษา ด้านการศึกษานี่ท่านเขียนไปอ้างอิง รัฐธรรมนูญที่เป็นหน้าที่ของรัฐ รัฐธรรมนูญมาตรา 54 เขียนไว้6 วรรค วรรคแรกรัฐต้องจัดการศึกษาให้ประชาชนทุกคน ท่านปฏิรูปยังไงฮะ เวลานี้คำว่าการศึกษาทุกคนแปลว่าลูกหลานคนไทยอยู่ไหนต้องได้รับการศึกษาใช่ไหม เขาอยู่ไซต์ก่อสร้างท่านต้องจัดรูปแบบการศึกษาไปใช่ไหม การศึกษานอกระบบในระบบตามอัธยาศัย สามารถตอบสนองต่อการทำการศึกษาเรื่องนี้ แต่เวลานี้เป็นยังไง ท่านกำลังออกกฎหมายท่านกำลังดำเนินการผมพูดอยู่ที่นี่หลายรอบมาก ท่านกำลังยุบโรงเรียนขนาดเล็กใช่ไหม แล้วเขาไปอยู่โน่นป่าเขาทำไมไม่ตามไปจัดการศึกษาให้เขา เขาไปตัดอ้อยอยู่ที่ไร่อ้อยท่านแต่ก่อนเนี่ย ก็ยังมีหน่วยงานกศน.ไปจัดการศึกษาให้เขาเลย แต่วันนี้ท่านยุบนี่การปฏิรูปใช่ไหม ปฏิรูปการศึกษาแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วกองทุนเสมอภาค กรรมการที่นั่งอยู่เนี่ยท่านมีส่วนไหม กองทุนเสมอภาคทางการศึกษาท่านตัดงบประมาณเขาขึ้นไป เมื่อโอนงบประมาณเนี่ยท่านโอนไปไม่รู้เรื่องเลย แล้วยังไงมันจะเสมอภาคยังไง ความเหลื่อมล้ำความเสมอภาคไม่ได้เกิดขึ้น มีแต่จะดำดิ่งลงไปเป็นระดับหนึ่งของโลก ปฏิรูปยังไง อธิบายมาสิ เรื่องการศึกษา ทำไมไม่สอบสนองให้เขาอยู่ที่ไหนอยู่ที่นั่น ท่านบอกว่าจะดูแลพัฒนาเด็กเล็ก วรรคสองของมาตรา54ท่านไปอ่านดูหน่อย ได้พัฒนาการก่อนเข้าไป เวลานี้เป็นยังไง ครูสอนเด็กเล็กถูกปลดปั๊บ เป็นระนาว อย่างนี้หรือการปฏิรูปที่จะดูแลบุคลากรทางการศึกษา เวลานี้กำลังออกกฎหมายการศึกษา ในเนื้อหากฎหมายการศึกษาที่ท่านบอกว่าปฏิรูป ทำลายศักยภาพของครู ไม่ยอมรับใบประกอบวิชาชีพครู ไม่ยอมรับว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูง ต้องใช้จิตสำนึก ในการสั่งสอนลูกศิษย์ นี่ท่านไม่ยอมรับเขาท่านกำลังทำลายใบประกอบวิชาชีพโดยกฎหมายฉบับที่ท่านกำลังเสนอ ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องไหมท่านคณะกรรมการที่นั่งอยู่เนี่ย ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องอธิบายผมสิ ว่าการไม่ยอมรับใบประกอบวิชาชีพเปลี่ยนมาเป็นใบอนุญาตการเป็นครูนี่มันส่งเสริมวิญญาณความเป็นครูได้ยังไง ในระบบสากลสากลไหน ถ้าสากลโลกเขาไม่เป็นอย่างนี้ ท่านประธานครับเรื่องการศึกษา รัฐต้องดูแลให้การศึกษากับผู้ขาดแคลน รัฐต้องจัดกองทุน เพื่อให้เกิดความเสมอภาคทางการศึกษา นี่คือสิ่งที่ท่านต้องปฏิรูป ท่านประธานที่เคารพครับ ผมไปด้านเศรษฐกิจ ด้านที่6ที่เขียนไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ ด้านเศรษฐกิจมีเขียนไว้4ข้อ ผมถามข้อเดียว วงเล็บที่1เนี่ย กฎหมายการปฏิรูป เขียนว่า จะขจัดอุปสรรค และส่งเสริมความสามารถในการแข่งขัน ของประเทศ เพื่อให้ประเทศชาติและประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้ ตลอดแนวชายแดน 5,000 กว่ากิโลเมตร แล้วก็ 2,000 กว่ากิโลเมตรทางทะเล ถามว่า เศรษฐกิจชายแดนเอาเฉพาะเรื่องชายแดนอย่างเดียว เพราะผมถูกร้องมาจากหอการค้าแห่งประเทศไทย ว่ารัฐบาลหรือว่าไม่ได้ส่งเสริมทำลายระบบการค้า ท่านประธานครับ จากเขียนบอกว่าจะขจัดอุปสรรคเนี่ย การค้าชายแดนเป็น500,000 ล้าน เวลานี้ หยุดชะงัก ชายแดนจากแม่สอด มาเชียงใหม่กิ่วผาวอก เสร็จแล้วก็มาที่หนองคาย เลยไปที่ อีสานใต้ที่ติดต่อเขมร เลยลงไปถึงภาคใต้ มีปัญหาหมด มีปัญหาหมด การค้าชายแดนจะทะลุไปยังจีนอินเดีย จากแม่สอดจากกิ่วผาวอกเชียงใหม่จะทะลุไปยังรัฐฉาน ซึ่งมีประชาชน16 ล้าน เดี๋ยวนี้จีนกำลังลงมาประชิดชายแดนหมดแล้วในประเทศไทย ประเทศไทยทำอะไรอยู่ เขตเศรษฐกิจพิเศษไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลย ท่านส่งเสริมยังไง อธิบายผมสิว่า ท่านปฏิรูปเพื่อขจัดปัญหา ในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะ ในการค้าชายแดน รอบประเทศท่านทำยังไง กำลังรอบชายแดนท่านไปดูไหม กำลังชายแดนประเทศไทยวันนี้ถูก ดูแลโดยทหาร ทหารกองกำลังอะไรต่างๆดูแลหมดถูก แต่ว่าท่านประธานครับผมเรียนท่านประธานว่า ในระบบสากล ชายแดนเขารับผิดชอบด้วยตำรวจตระเวนชายแดนครับ แต่ประเทศไทยวันนี้ใช้ทหารพรานเข้าไป 34,000 นาย ใช้อาสาสมัครอสเข้าไป 27,000 ตชด.มีหน้าที่รับผิดชอบชายแดน มีกำลังอยู่อัตรากำลังอยู่ 50,000 ท่านประธานเกิดอะไรกับตชด.วันนี้ถูกลดกำลังลงเหลือ 19,000 เศษ นี่คืออะไร กรณีเกิดวิพาทเขาพระวิหารทำไมไทยถึงแพ้ ก็เพราะว่าใช้ทหารไงรักษาชายแดน แต่ทางเขมรเขาใช้ตำรวจตามหลักสากล ท่านประธานครับขออนุญาต บอกนิดนึงว่าในความเข้าใจของผมเนี่ย เสียงปืนดังปั้ง ออกจากปากกระบอกทหารคือการประกาศสงคราม แต่เสียงปืนดังปั้งออกจากตำรวจ โดยเฉพาะตำรวจตระเวนชายแดนคือการปราบอาชญากรรม เสียงปืนดังเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันความหมายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอฝากท่านปฏิรูปไปดูการค้าชายแดนการวางกำลังชายแดน ให้มันเข้าสู่ระบบสากล ท่านประธานครับผมสุดท้ายแล้วครับ ด้านอื่นๆ เขาเขียนไว้ ในมาตรานี้แหละ258เนี่ย คืออย่างต่ำต้องทำด้านต่างๆดังนี้ ด้านที่7เนี่ย เขาเขียนว่าด้านอื่นๆ ท่านประธานครับมีอยู่3เรื่องที่ผมจะถาม มีการบริหารจัดการ ทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ท่านอธิบายผมมาว่าในรอบนี้ท่านเตรียมที่จะบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพที่ไหน อย่างไร การบริหารน้ำอย่างมีประสิทธิภาพในความเข้าใจของผม คือการบริหารน้ำอย่างครบวงจร หรือชลประทานกำลังจะเขียนให้โกโก้ว่าการบริหารน้ำแบบบูรณาการ ผมถามอธิบดีกรมชลประทานเมื่อ5 ปีก่อนแต่ปีนี้อาจจะมีก็ได้บอกการบริหารน้ำแบบบูรณาการมีอยู่ที่ไหนในประเทศไทย ท่านตอบไม่ได้ ก็คือว่าไม่มี การบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพ ในความหมายของผมก็คือว่าน้ำทุกหยดที่ตกลงมา จาก ฟ้า แล้วก็ทุกหยดที่มันอยู่ในดินต้องเอามาใช้ น้ำที่มันตกลงมาต้องมีการวัดโดยกรมอุตุวันนี้วัดอยู่แล้วมันไหลไปไหนผ่านหมู่บ้านไหนเขาใช้น้ำเท่าไหร่เขาจะใช้เพื่อการเกษตรเท่าไหร่เขาต้องมีวิธีเก็บให้ครบเลย ท่านยังไม่มี น้ำใต้ดินที่มันลงไป ท่านมีระบบการเก็บขึ้นมายังไงเวลานี้มีหลวงพ่อมีอะไรนู่นไปศึกษาจากโคโลราโดอเมริกาเอาเข้ามาเรียกว่าธนาคารน้ำใต้ดิน ใช้หรือยัง ระบบการปฏิรูปน้ำมีอะไรบ้างท่าน บอกผมมาท่านปฏิรูปรูปแบบที่ไหนที่เป็นตัวอย่างมีหรือยัง ถ้าไม่มีท่านเริ่มที่ไหน ท่านประธานครับ อีก2ข้อครับ
เกือบ20 นาทีนะครับ
มีการจัดกระจาย การถือครองที่ดิน อย่างเป็นธรรม รวมทั้ง ตรวจสอบกรรมสิทธิ์และถือครองที่ดินทั่วประเทศ เรื่องที่ดินเวลานี้ ผมบอกคณะกรรมการปฏิรูปหรือคณะอนุผ่านท่านประธานไป เป็นปัญหา ที่ก่อความทุกข์ยากเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างแสนสาหัสทั่วประเทศเวลานี้ เวลารัฐตั้งก็บอกว่าคณะกรรมการพิจารณาการบุกรุกที่ดินของราษฎรกับที่หลวง แต่ว่าผมเป็นประชาชนผมเป็นผู้แทน ผมมองว่าในข้อเป็นจริงนี่หลายแห่งหลวงไปบุกรุกที่ราษฎร ท่านประธานครับ ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่า จากใต้ขึ้นเหนือจากเหนือตะวันออกตะวันตกขณะนี้ ประชาชนร้องห่มร้องไห้น้ำตาท่วมแผ่นดิน จากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งทำตามหน้าที่ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ง่ายๆ เอาจากเกาะหลีเป๊ะ ประชาชนอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะ ถูกเกณฑ์ไปทำสงครามสมัยฝรั่งลุกลานตั้งแต่รัชกาลที่5ที่ดินเขามีเอกสารสิทธิ์มีนส.3วันหนึ่งรัฐไทยซึ่งเคยใช้เขาไปรบ ลูกหลานพ่อแม่บรรพบุรุษเขาต่อสู้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ วันนี้คนที่เกาะหลีเป๊ะ ร้องห่มร้องไห้ถูกไล่ออกจากที่ดินไม่ว่าจะมีนส.3หรือไม่มีก็ตามเพราะรัฐบาลประกาศอุทยานแห่งชาติหลีเป๊ะมีรายละเอียดมากมาย จั่วเฉพาะหัวเรื่องหมดเวลาแล้ว ขึ้นมาแถวโคราช บ้านไทยสามัคคี สมัยรบสงครามกับคอมมิวนิสต์ ทหารนี่แหละแม่ทัพภาคที่2สมัยนั้น อาสาประชาชนเข้าไปอยู่บ้านไทยสามัคคี วันนี้อุทยานแห่งชาติทับลานกำลังฟ้อง ไทยสามัคคีหรือว่าอยู่ที่อำเภอนาดีหลายกรณีมาก บรรพบุรุษเขาทำความดีกับชาติบ้านเมือง วันนี้ไม่มีความหมายแล้ว ถูกฟ้องถูกไล่ ไม่รู้กี่คดี จั่วเฉพาะหัวเรื่อง รายละเอียดเป็นตามเอาเอง ท่านประธานครับ ขึ้นมา ไปทางเชียงใหม่มีปัญหานี้หมดเชียงราย เชียงใหม่ มีปัญหาหมด
ก็จริงครับสมควรแก่เวลาแล้วครับครับ
สุดท้ายครับ ท่านประธานครับ ผมคิดว่าผมพูดมีเนื้อหาไม่ตรงกัน
ก็อนุญาตเพราะว่ามีประเด็น
กลับมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
ล่าสุดเนี่ย ราษฎรหมู่10ตำบลป่าเลาอำเภอเมือง บุกรุกสาธารณประโยชน์พช159ท่านประธานครับ เมื่อ20 ปีก่อน มีหลักฐานชัดเจนว่าที่สาธารณะตรงนี้เนี่ย มีหมื่นไร่
มันไกลประเด็นไปแล้วนะครับ
หมื่นไร่
ขอจิตครับ
ประกาศเมื่อวันที่6 สิงหาคม
ขอจิตครับพอสมควรแก่เวลาแล้วครับก็ที่จริงพวกนั้นก็ไกลประเด็นไปหน่อยแล้วครับ
ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง เพราะว่าเป็นเรื่องการจัดผมจะจบแล้วครับ ท่านประธานครับ มีหมื่นไร่ วันนี้ออกนสรได้ 1,977 ไร่ ประชาชนถูกฟ้อง เดี๋ยวนี้กำลังร้องห่มร้องไห้ขนของท่านไปดู เรื่องกรณีที่ดิน ท่านประธานครับขออนุญาตย้ำว่าประเทศนี้ จะไม่มีประเทศนี้ถ้าไม่มีคนไทย ถ้าเป็นประเทศต้องมีคนไทยแล้วก็แผ่นดินไทยที่เขาอยู่ วันนี้เขากำลังไม่มีแผ่นดินอยู่ คณะปฏิรูปช่วยไปดูด้วยครับ สุดท้ายฮะ สุดท้าย เป็นเรื่อง จัดให้มี การจัดการและกำจัดขยะมูลฝอย ให้มีประสิทธิภาพ พอยึดอำนาจปุ๊บคณะนี้บอกว่า เป็นวาระแห่งชาติ ผมเป็นกรรมการอยู่จังหวัดด้วย พอทำไประยะหนึ่ง ท่านไม่ทำเรื่องขยะมูลฝอยเป็นวาระแห่งชาติแล้ว ท่านเปลี่ยนเป็นคณะกรรมการที่ทำเรื่องนี้ในจังหวัดเป็นคณะกรรมการจังหวัดสะอาด เวลานี้การบริหารจัดการขยะยังใช้ไม่ได้ครับ จากกรุงเทพมหานครเมืองเจริญที่สุดมีขยะประมาณ 10,000 ถึง 15,000 ตันต่อวัน วันนี้ระบบการบริหารจัดการ รัฐต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนเป็นหมื่นล้าน แทนที่จะได้เงินจากการบริหารจัดการนี้ มีหลายหลายประเทศมากที่เข้ามาเสนอเทคโนโลยี แต่วันนี้กำลังเสนอใช้งบประมาณประมาณ 20,000 ล้าน เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่ต้องไล่ไปถึงอบตวันนี้ไม่มีที่กำจัดขยะที่ถูกต้อง ท่านมีแผนอะไรที่จะปฏิรูปเรื่องนี้ แล้วทำที่ไหนที่เป็นตัวอย่างแล้วยกตัวอย่างมา ที่จะแสดงว่าประเทศนี้ได้ปฏิรูป เริ่มต้นระดับกลางสำเร็จแล้ว นั่นคือสิ่งที่ผมถามขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ